ญาณของพ่ออุ้ยใจอุประ ขึ้นสู่สวรรค์จันวิมานบน โศกสโลเศร้าซึ้งถึงคุณพ่อ อะไรหนอพ่อไม่ฟื้นขึ้นกับหลัง ละลางลงนอนดินไร้วิญญาณ น้ำตาหลั่งลูกรำไห้อำไล ที่ตามันดอนเป็นพระผู้สร้าง พ่อน้ำเปรียบเหมือนเสาเงินเสา บ้านแม่ เป็นตรงแหวนช่วยยึดพ่อแม่เปรียบเหมือนแก้วสารพัดของกินของใจ เลือกไว้ตามมาใจ ทุกยากเพียงใดก็ทนเพื่อใจ ครับ ได้ร่วมวางดอกไม้จันทร์สำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอทางเจ้าหน้าที่บนเวรสักครู่หนึ่งนะครับ ทางบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เดินทางกลับบ้านกลับจอง ขอให้ทุกท่านได้เดินทางกลับบ้านโดยความปลอดภัยนะครับ
สร้างผมไฟเข้ามาเลยเนาะ เออนะ หดน้ำหดน้ำเนาะมาเลยเนาะ พอหนึ่งเนาะ นั่งเลยเนาะ ตรงเข้าเนาะ
ทั่วถึง ขอขออภัยตัวเอง ครับ ปลื้มใจที่ พ่อแม่พี่น้องที่ ให้เกียรติพ่ออุ้ย มาในอุ้ยงานพ่ออุ้ยวันนี้ครับขอขอขอบคุณครับ
กันนะครับ
เออเอ็มแบบพามาป่าเป่งมาแดงเต้งเนอะ
ลูกคนไหนที่จะให้พ่อ อยากได้อะไร หาให้เพียงพอ ให้ลูกสบายหาเงินใช้ที่รอ พ่อคนนี้ละน้อง ขอให้ลูกอยู่ดี พ่อ คนนี้นั้นมีแต่ให้ ก็เหนื่อยทั้งกายว่าให้ลูกอยู่ดี พ่อป่วยล้มไปเพราะว่าใจลูกไม่เต็มที่ เหนื่อยมาตั้งหลายปี ปีนี้แทบจะสิ้นสุด ที่มีหมอเท
ตลาดที่ไหนครับ
วา มี หนักหนา
น้ำ เฮ้ยขอน้ำหน่อยเนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้นะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว